ฟังดูฟังดูก่อน
ว่าคำมันสัญญาเอ้ยคำมัน สัญญา ที่ว่า กันไว้ มาเทศเมื่อใด นะ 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 นะให้พรทันที วันนี้พอเหมาะนี่เฉพาะ เวลา ทั้งญาติกาในโยมน้องพี่รู้จักกันหรือยังเอ่ยกึกเอ่ยกึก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 นะให้พรทันที อายุวันโน สุขขอ พลังเนจงสำเร็จแน่ตั้งในดวงจิตนี้ว่าการเทศนี้มีอยู่สองอย่างนี้คุณยอมจงตั้ง ปฏิโนปทา ที่เรียกธรรมมัปปมา นิกาคือการเทศนสนา ไม่ใช่ธรรมเมนอ
ไม่ใช่ทำมันน้องส่วนเรียกโคสับ ประมาณนิกานิการเทศนาก็นี่ต้องใช้เสียงร้องอย่างไหนก็ตามนะคึกเก่งนะคึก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 นะอย่างไหน ก็ตามนี่พระธรรมทั้งสองถึงจะร้องไม่ร้องก็ได้ผัวเท่ากั
ไว้เหตุว่าศรัทธาเป็นใหญ่
น
คือหนึ่งทำใจ ของโยมให้มัน ในอย่าปล่อยให้ใจเออ อย่าปล่อยให้ใจ เที่ยวได้ไป ฟุ้งซ่านกุศลฟังธรรม คงเกิดผลด
มโนปุพพังเอ่ยกึกเอ่ยกึกเกกเกกกึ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 กแน่มโน
ี
ปุพพังนี่คำมาโนธรรมเมมังามใจเป็นหัวหน้า การฟังธรรมนี้ถ้าใจจดจ่อ ต่อพระบาลี ฟังธรรมด้วยดีนะย่อมเกิดปัญญา
ถ้าปัญญาเกิดประเสริฐจริงนักคุณโยมจะได้รู้จัก ในกองสังขาร ของปวงเราท่านเออนาที่พลาเกิดมา เป็นหญิงไม่ว่าโนเป็นชายก็ตามกายเกิ
กายเกิ
ด
ดย่อมแก่ก็เออมันแน่ตรงไหนเกิดแก่เจ็บตายทุกโลกทุกน้ำต้องใช้ปัญญาคนนี้เอามาช่วยค้ำทุกโลกทุกน้ำเกิดแก่เจ็บตาย
ต้องใช้ปัญญารักษาตนเองให้รู้จักเพลงสังขารเป็นไป ถ้าสิ้นปัญญาไม่ว่าผู้ใด ก็อุปประไมยก็ดุจดังคนเสียตา
เหตุฉะนั้นว่าการฟังธรรมเป็นเครื่องแนะนำให้ใช้ ปัญญา ถ้าปัญญาเกิดเงย นางเอ้ย นำถ้าปัญญาเกิดประเสริฐยิ่งนักโยมจะได้รู้จัก ในกองสังขารของปวงเราท่าน ที่พลาเกิดมา เป็นหญิง ไม่ว่าโนเป็นชายก็ตาม
กายเกิดย่อมแก่เออมันแน่ตรงในเกิดแก่เจ็บตายและทุกโลกทุกน้ำต้องใช้ปัญญาคนนี้เอามาช่วยค้ำทุกโลกทุกน้ำเกิดแก่เจ็บตาย
ต้องใช้ปัญญารักษาตนเองให้รู้จักเพลงสังขารเป็นไป ถ้าสิ้นปัญญาไม่ว่าผู้ใด เขาอุปนี่ประมายดังคนละเสียตา
เพ ตุฉะนั้นว่าการฟังธรรมเป็นเครื่องแนะนำให้ใช้ ปัญญา ถ้าปัญญาเกิดนบประเสริฐนักนาองค์ศาสดาท่านโปรดมาแสดงมีเงินทองเล่านะไม่เท่า ปัญญานี้แหละคุณโยมจากก็โปรดจงรู้แจ้งอย่ามัวหนักหน่วงมัวแห่นห่วงใบแดงแดงจงเรียบจัดแจงมาละบาปบำเพ็ญบุญในโลก
ในโลกของหลวงนะปวงเราทานเลงธรรมบุญทานจากนั้นละไม่ตวนมาป่วยใกล้ตายก็หนีใจถึงบุญและกุศลนะคำจนและถึงตักข้าไ
ไม่ดังเลย
โยมในตรันนี้ไม่มีสัตว์ในทางในเมื่อถึงในคลาเจ็บป่วยใกล้ตายจะเรียกหาพระคุณพระที่ไหน
ล
จะช่วยโยมได้นะเราโยมจ้า
สร้างสมบูรณ์ไว้ใกล้ มรณะ ไม่ต้องเรียกหาคุณพระ มีโทมันเนื่องเหตุจากบุญก็มาตามนุลคุณยอมไปจอละสิละลม สิ้นหายใจ
นาถ้าบุญมีมากตายจากมนุษย์นะองค์พระสัมพุทธท่านตรัสเข้าไว้บุญแท้แน่นักให้พ้นจากอบายนั้นจะแลเห็นได้ให้ดูเด็กที่เลี้ยงค
ข้าวเกกามนี่เป็นเลยอาหารไปสู่วิมานนะด้วยสุขเงโค
น
โยมจงดูเยี่ยงแน่เด็กเลี้ยงโค ไตรตรองมันโน เนให้แน่นอน
สะสมบูรณ์เป็นทุลนิธิคุณยอมจะดูให้ดี ดูเวสสันดร ที่ได้ทำบุญก็เป็นทุล มาก่อนความโลกหนาวร้อนถึงสักคาลาย
กราบชาติอีกทีนะบุญมี คงมา เป็นพังนะขวังที่เรากราบไหว้นะเป็นบุญหรือบาปนิยมทราบกันหรือไม่พรำเท เราไหว้ กันโย ทุกวัน
เราไหว้คนอื่นและสักหมื่นร้อยคราวก็ส่วนตัวของเองเรา ก็คนละเหมือนกันและไม่มีใครไหว้น่าคิดเนไป นาคัน เรามาไหว้ทานก็เพราะเรามีสัตว์ในทาน
การสะสมบุญเป็นทุลประโยชน์ในอนาคตนะการข้างหน้า ในปัจจุบันเหมือนกันอย่างว่า บุญเมียคงมาคุณโยมจงเร่งปรารมชาตินี้ยังว่า ชาติหน้า คงรวยชาตินี้ไม่รวยเราไม่สั่งสมชาติที่ล่วงมา โยมอย่าประรมมาชาตินี้มาอุดมด้วยศีลและทาน
มาถึงวันนี้นายโยมเมียศรัทธามาถึงวันนี้ คุณโยมวัดเขาทันธมาศเขามีศรัทธา
โยมจงลุก ลุกหยิบแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบ แบงค์ยี่สิบขึ้นมาบูชาเครื่องการ
เมื่อ เสีย ชีวา นา ขาดนอชีวัน ของได้ไหมโอ้ มัวแต่นั่งตั้งตาตั้งอะไรรับตังอยู่นั่นแล้วไม่ต่อแหล่เลยเนาะ รับไปต่อไปก็ได้
รับตังก่อน
<laughs>
เมื่อ สิ้นชีวา ต ยอมเอ่ ย ถ้าโยมขาดชีวัน
โยมจะได้พบวิมาน
ในเมือง
สาธุ
นา แม่นา แม่ เอยนา ครึ่งแล้ว
เอา ทำไมเอาครึ่งแหล่เท่านั้นล่ะ
โอ้ก็เสียงไม่ไหวแล้วอะ
โอ้โห เอานึกว่าโยมให้ยี่สิบมาเลยร้องแค่ครึ่งแหล่
มันก็เห็นว่าใบเขียวมันเยอะก็เลยเอาแค่ครึ่งเดียว
โอ้โห แบงค์เขียวก็ให้เยอะๆเข้าไว้นับเพลินดี
งั้นดิ
<laughs> ฮะ
เอาแบงค์เขียวเยอะเยอะดีว่างั้นดิ
สาธุ มาไงเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าแบงค์เขียวเยอะดีก็เอาใบตองกล้วยใส่มาบ้างก็ได้
<laughs> ไม่ได้
อ้าวทำไมเอา
นะ
ก็สีเขียวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้หรอก
อ้าว
ผิดครูเดี๋ยวครูทำ
อ๋อเดี๋ยวผิดครูเนาะ
อ่าเดี๋ยวผิดครูทำเดี๋ยวครูบิดเสียงถ้าเสียงไม่ออกอีก
แล้ว แล้วจะเอาสีเขียวแบบไหนแล้ว
ฮะ
จะเอาสีเขียวแบบไหนแล้ว
โอ้ยไม่ได้เอาไปไหนหรอก นอกจากจะเอาไปใช้เท่านั้นแหละ
แม่ตอบ